ค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2วันนี้ครูพัชรินทร์ โสรัตน์หรือครูเอกนะคะจะมาสอนวิชาการงานอาชีพ หน่วยที่1เรื่องงานบ้านนะคะตามตัวชี้วัดนี้เลยนะคะ งานบ้านเราสามารถแยกได้เป็น2ประเภทคือการจัดและตกแต่งบ้านและการดูแลรักษาและการตกแต่งสวน มาดูหัวข้อที่1การจัดและการตกแต่งบ้านนะคะบ้านเป็นที่พักอาศัยของสมาชิกในครอบครัวเพื่อการพักผ่อนหลับนอนและทำกิจกรรมต่างๆภายในบ้านนะคะ หลักในการจัดและการตกแต่งบ้านมีดังนี้นะคะข้อที่1ประโยชน์ใช้สอยความประหยัดความปลอดภัยความสวยงามความสะอาด ของตกแต่งบ้านนะคะของตกแต่งบ้านมีหลายประเภทด้วยกันนะคะอย่างเช่นภาพวาดภาพเขียนภาพต่างๆหรือภาพถ่ายของเราภาพครอบครัวของเรานะคะ2เครื่องแขวนเครื่องแขวนต่างๆที่เราเอามาแขวนจะเป็นเครื่องรางหรือเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ3ม่านและมูลี่4ผ้าคลุมโต๊ะหรือผ้าคลุมต่างๆที่เราใช้ประดับบ้านนะคะ5ตุ๊กตาและเครื่องปั้นดินเผา 6ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับจะเป็นของประดิษฐ์หรือจะเป็นต้นจริงก็ได้นะคะ7โคมไฟอันนี้ ต่อไปหัวข้อที่2การดูแลรักษาและการตกแต่งสวนสวนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งภายในบ้านนะคะอาจจะอยู่หน้าบ้านหลังบ้านหรือข้างบ้านก็ได้แล้วแต่สภาพบ้านของแต่ละคนนะคะภายในสวนส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยมีหญ้าไม้คลุมดินไม้พุ่มไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นไม้กระถางแขวนหรือของตกแต่งอย่างอื่นอย่างเช่นน้ำพุน้ำตกจำลองรูปปั้นก้อนหิน ความสำคัญของการดูแลรักษาและตกแต่งสวนนะคะ บ้านที่มีสวนผู้ที่อยู่อาศัยจะต้องดูแลรักษา ตกแต่งสวนอยู่เป็นประจำเพราะต้นไม้มันโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราต้องทำการตัดตกแต่งต้นไม้อยู่เสมอ การดูแลรักษาสวนนะคะ ให้มีอายุยืนยาวและสวยงาม 1. ต้องเลือกพันธุ์ไม้ที่มีความเหมาะสม 2. ต้องตัดแต่งกิ่งพุ่มไม้ให้มีความสวยงาม 3. ตัดเล็มหญ้าในสนามทุกๆเดือน ถ้าบ้านไหนปลูกหญ้านะคะ ก็ต้องทำการตัด 4. รดน้ำพรวนดินทุกเช้า ต่อไป 5. พรวนดินถอนหญ้าใส่ปุ๋ยอยู่เป็นประจำนะคะ ไม่ใช่ปลูกแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งตาย ไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ 6. กวาดและเศษใบไม้ที่ร่วงลงบนพื้น ถ้าเราไม่กวาดมันก็จะรกในหมู่บ้าน หรือปลิวไปข้างบ้านคนอื่นเขาได้นะคะ เราต้องทำการเก็บกวาดเศษใบไม้ด้วย 7. ป้องกันและกำจัดโรคพืชศัตรู ที่มากัดกินต้นไม้ของเรานะคะ ต่อไปการตกแต่งสวน หลักในการตกแต่งสวนนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบดังนี้ มีการออกแบบตกแต่งสวน ใช้หลักศิลปะต่างๆมาผสมผสานกัน อย่างเช่น สัดส่วนของสวน จังหวะ ความกลมกลืน ความขัดแย้ง ความสมดุล ตรงนี้ใช้หลักของศิลปะเข้ามาช่วยนะคะ ข้อที่2 รูปแบบการจัดสวน สวนโดยทั่วๆไปเขาจะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆดังนี้นะคะ 1. สวนประดิษฐ์ สวนประดิษฐ์ก็คือทำตกแต่งขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นต้นไม้ เราก็ ประดิษฐ์ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมหกเหลี่ยม หรือเป็นรูปนักเรียนเห็นไหมคะที่เขาทำเป็นรูปช้าง เป็นรูปสัตว์ต่างๆ รูปม้า รูปอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเรียกว่าสวนประดิษฐ์ ต่อไปสวนแบบธรรมชาติคือปลูกแล้วปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติสวยงาม เป็นไม้พุ่มของมัน ต้นไม้ขึ้นมาลักษณะไหนเราแค่ตัด ตกแต่งกิ่งให้สวยงามเฉยๆ หรือแบบที่3 สวนแนวใหม่ อันนี้ก็จะผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามานะคะ ขั้นตอนในการตกแต่งสวน มีขั้นตอนในการตกแต่งสวนดังนี้นะคะ 1. สำรวจและวิเคราะห์สวนเดิมว่ามีพันไม้อะไรบ้างที่จะคงไว้ อันนี้คือถ้าเรามีสวนเดิมอยู่แล้วนะคะนี้ 2. ออกแบบสวนใหม่นำหลักศิลปะเข้ามาผสมผสานว่าเรา จะวางรูปแบบสวนเราแบบไหน พื้นที่เรามีแค่นี้ เราจะจัดสวนยังไง ต้นไม้เหมาะกับพื้นที่ไหม ต้นไม้ใหญ่ไปไหม หรือเล็กไปเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมาทำการออกแบบ 3. ปรับพื้นที่ดินของเรา เหมาะกับพันไม้ย้ายพันไม้ สิ่งที่ไม่ต้องการออกไป มีการปรับหน้าดินก่อน 4. เลือกซื้อสิ่งของตกแต่งสวน อย่างเช่นพวก กระถางต้นไม้ ตุ๊กตา น้ำตก อะไรพวกนี้มาประดับตกแต่งนะคะ 5. ปลูกพันไม้ และจัดวาง อันนี้ก็คือจัดวาง รูปแบบจัดวางว่าจะวางไว้ตรงไหนให้สวยงามเหมาะกับพื้นผิว ทีนี้นะคะเป็นใบงานที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ง่ายๆของครูให้นักเรียนจัดตกแต่งห้องใดห้องหนึ่งภายในบ้านของนักเรียนเองนะคะ ห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องน้ำหรือสวนบริเวณหน้าบ้านก็ได้ ไม่ต้องเอาใหญ่โตมากเอาตามที่นักเรียนมีอยู่นะคะ ลองจัดลองวางใหม่มันสวยงามไหมถ่ายรูปส่งให้ครูคนละ1รูปนะคะ ง่ายๆเอาที่เรามีในบ้านนะคะ แล้วมาเจอกัน คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ